พาดหัวข่าววันนี้ หวยฮานอย ฮานอยพิเศษ VIP ประจำวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กราบสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้ Channel วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมารับชมแนวทางฮานอยพิเศษเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ๊อบบี้ Channel ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับ แนวทางฮานอยพิเศษ วิ่งรูด หนึ่งสาม เน้น หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด แปดเก้า จากเลขเด็ดสยามครับ จากอาจารย์สามารถ เลขสามตัว แปดสองศูนย์ เจ็ดเก้าสาม เลขสองตัว แปดสอง สองศูนย์ เจ็ดเก้า เก้าสาม บนล่างกับวิ่งสองเก้า แนวทางฮานอยพิเศษจากเฮียหมี เน้น สองสาม สองสี่ สองห้า กันพลาด สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามตัว หกสองสาม เจ็ดสองสาม แปดสองสาม เก้าสองสาม หกสองสี่ เจ็ดสองสี่ แปดสองสี่ เก้าสองสี่ ครับ แนวทางฮานอยพิเศษจากคุณรุ่งรุ่ง เลขสามตัว ห้าสามหก ห้าหกศูนย์ ศูนย์เก้าแปด หกเจ็ดศูนย์ ห้าแปด หกแปด หกสาม เจ็ดสี่ หกห้า กันบนล่าง หนึ่งเก้า หกศูนย์ ห้าศูนย์ หนึ่งหก ครับ วิ่งรูด หก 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 สอง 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 เก้า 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 เลขสองตัว หกหนึ่ง หกศูนย์ หกเก้า สองสี่ สองสาม สองแปด เก้าสี่ เก้าศูนย์ ศูนย์สี่ หกสี่ ศูนย์แปด หนึ่งแปด สามตัว หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งเจ็ดเก้า เก้าสองสี่ แปดสองสี่ หกเก้าสี่ หนึ่งเก้าสี่ ครับ เลขสองตัว แปดหก แปดเจ็ด แปด แปด หก เจ็ด หก แปด เจ็ด สอง วิ่งลูด หก แปด เจ็ด แปด ชุดหวยรอบโลกเน้น ศูนย์ แปด ห้า เก้า สี่ สาม ครับ เลขสองตัว ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ สี่ แปด เก้า ห้า หนึ่ง สาม หก แปด สาม หก สาม ศูนย์ บนวิ่งลูดสี่ ห้า ล่างวิ่งลูดสาม หก แนวทางจากอาจารย์น็อตเลขสองตัว เก้า ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า แปด เลขสามตัว เก้า สาม ศูนย์ เก้า สาม แปด เก้า สาม เจ็ด ครับ